โอ้ต้องมาเจอรุ่นนี้ครับนี่ ปรับหน้าดินต้องเจอรุ่นนี้ นี่ครับดูน้าแก สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง FC ครับผมนี่เยี่ยมครับเยี่ยม หลังจากที่เราไม่ได้รีวิว งานดินมานานมากนะครับวันนี้ มารีวิวทีมงานตึ๋งโช๊คอัพครับผม นะครับ ปรับหน้าดินนะครับถมที่อยู่ใกล้ๆกับ ที่บ้านเลยนะครับเท่าแก่ใหญ่เดินไปนู่นละนะครับที่ใส่หมวก นะครับ ที่อยู่หน้างานก็จะมี อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรนะ เป็นรถเกรดนะครับผม นี่มันต้องอย่างนี้เนาะปรับหน้างานเนาะ ถมสูงมากครับน่าจะร่วม2 เมตรนะครับฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็น่าจะอยู่ที่1.60 เมตรนะครับ ส่วนเคลียริ่ง จุดเทนะครับก็จะเป็น เจ้าโกเบนะครับผม SK 140นะครับ LG โอ้ดูน้าแกนี่ครับต้องดูนี่ ไปแล้วครับ สองประสานครับผมเคลียริ่งฮะ เจ้า SK 140ปะทะ รถเกรดไม่รู้ยี่ห้ออะไร <laughs> ไร้ชื่อยี่ห้อติดข้างรถเราก็ไม่รู้นะครับ เอาเข้ามาแล้วครับผม มาอีกหนึ่งพ่วงครับตอนนี้ทีมงานก็ พากันทำงานแบบขมักเขม้นเลย นะ ทีมงานตึ๋งโช๊คอัพครับผมใครที่ สนใจนะครับ ถมที่ นะครับเคลียริ่งหน้างานนะครับก็สามารถ ติดต่อได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนะครับ โอ้เอาถอยลูกเพ่ถอยถอย นี่มาดูฝีมือการ โยกนะครับโยกถอยว่าคนที่เขา ขับประจำเนี่ย ความชำนาญเขานี่ เป็นแบบไหนยังไงนะครับเราก็จำเอาเป็นแนวทางนี่ครับโยกโยกโยกโอ้โหดูเอานะครับทักษะนะครับผม นี่ครับผม นี่ ตอนผมไปสอบใบขับขี่นะครับ ของเอกชน ของไม่ใช่ของเอกชนเขาเรียกว่าอะไรนะของคนทั่วไปอ่ะผมก็ได้ขับพ่วงอย่างนี้แหละครับ แต่เป็นพ่วงขนอ้อยซึ่งคอตัวลูกยาว3 เมตรนะครับอันนี้เป็นพ่วงดินก็ยาวอยู่ที่2 เมตรนิดๆนะครับ มาแล้วมาแล้วอันนี้ก็จะยกตัวลูกก่อนครับ ยกตัวลูกก่อน นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวต้องไปเอาเบอร์โทรกับเฮียแกนะ โอ้พี่น้อง เอา มาดูกันครับ ดินสวยนะครับดินสวยดินอย่างนี้ไม่ติดกระบะ ดินอย่างนี้โอเคเลยครับยกไม่ติดกระบะครับรถดำทำงานง่ายเนาะนะเนาะ นี่ถ้าเป็น ที่แถวต่างจังหวัดเรานี่ตอนนี้ก็เล่นขี้ตมอย่างเดียวครับ ส่วนมากก็จะเป็นงานหลวง ถือว่า ได้งาน ในพื้นที่เมืองที่แบบ แปลงใหญ่อีกแปลงหนึ่ง นะนี่ยี่ห้ออะไรครับ
ผมมาสู่ครับ
อ๋อโคมัตสุ โอ้ไม่เห็นยี่ห้อนี่ครับโคมัตสุ ไม่รู้รุ่นอะไรแหละนะ
รุ่นนี้รุ่น5
รุ่น5อ๋อนี่ครับ เดี๋ยวทำงานเดินเร็วมากเลยปับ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  นี่ฮะ แต่ผมเคยไปรีวิวของเฮียชัยทีหนึ่ง แกขับเองใช่ไหมอันนั้นแกจะขึ้นขับเอง ทีมงานบ้านฟ้าบันดาล อ้าว นี่ครับนี่เอาดินมาจากไหนครับเนี่ย
บางเลนครับ
โอ้โห <laughs> ครับบางเลนก็ ผ่านร้าน พี่สัน เสียสัน เจ้า ไอ้นี่ก็อยู่นั่นแหละครับ เจ้าจ้าจ๋าจ้าจ๋า นะครับ จ้าจ๋าอยู่ที่ร้าน เสียสันนะครับผมใครที่ผ่านไปผ่านมาก็เชิญแวะซื้ออะไรแต่งเสียสันได้ อยู่ใกล้ๆกับแยกเครื่องบินใหญ่นะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับ อันนี้ทีมงานเราอยู่ไหนครับ
อยู่บางม่วงครับ
อยู่บางม่วงใช่ไหม
ชกอัพ ค่าไฟเดินทรัพย์
อ๋อส่วนมากผมไปรีวิวก็จะเป็นของพี่ทองลูกพระล่วง แล้วก็ น้องปื้ม แล้วก็เฮียชัยแล้วก็ปอประทีป หลักๆ
รู้จักกันอยู่
ครับ ส่วนมากรถดำรถดินก็จะรู้จักกันหมดแล้วเนาะงานดิน โอ้ตอนนั้นถอดรูปครับ ก็ระยะทางก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับจากบางเลนวิ่งมานี่นะครับ แต่นี่น่าจะใช้เส้นทาง ลัดออกสารยาใช่ไหมครับออกสารยาแล้วก็เลี้ยวขวา ยิงขึ้นบางเลนแล้วก็ไปเลี้ยวซ้าย
ได้จริงนะจริง
ใช้เวลา นานมาก
ตรงนั้นเลยนะ เออ
อ้าว
ไปเลี้ยวง่ายๆเออ
ถอยหลังเข้าไปเลยเนาะ
อยากรู้ข้อมูล ผู้จัดการผมได้ครับ
โอ้นายที่ขับแมคโครเนาะ นี่ครับ แต่ทำงานดินสนุก ผมก็มีรถดำ เอาครับนี่ฮะ นาๆเขาก็จะรู้จักช่องดัมซิ่งดินด่วนท็อปแท็บ600ไฮโซประมาณนี้ คนที่ไปป้วนเปี้ยนแถวย่านนครปฐม แต่สำหรับช่อง YouTube ที่อยู่นครปฐมที่ผมรู้จักกันก็จะเป็นพวก เจ้าสาครับ เสียสา นะครับแต่ว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับเรียนหนังสืออยู่แต่คิดว่าน่าจะจบแล้วมั้งป่านนี้ ครับผมเอาลุยครับนะ ครับส่วนมากก็จะรู้จักกันนะครับ ผ่านไปผ่านมาเจอก็ แวะถ่ายได้นะครับเราก็สร้างความคุ้นเคยกันเพื่อที่จะ มีการมีงานนะครับ เวลาลูกค้าโทรหาอย่างเงี้ยเราก็แนะนำได้เนาะว่า เรียกใช้ทีมงานนู้นทำทีมงานนี้ได้นะครับผม โอ้ยนี่ โหดูสัญลักษณ์น้องเขาเท่มากเลย สัญลักษณ์ ที่ใช้โบกรถครับ รู้ไหมว่าเขาใช้อะไรแทนกระบองไฟ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสัญลักษณ์น้องเขา <laughs> สุดยอดเลย อันนี้ก็เขาเรียกว่า ปูพื้นก่อนครับเพื่อให้รถดำเข้ามาทำงานง่าย โอ้ เดี๋ยวเราดูกระบองไฟทีมงานหน่อยโอ้โหกระบองไฟ <laughs> ขวดน้ำพ่นสีโอ้แน่นอนครับสุดยอด นี่ครับสายหอนสายหอน หม้อก๋วยเตี๋ยวครับ นี่ครับทีมงานสวัสดีครับผม เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้ไปกลับนี่กี่ชั่วโมงครับเนี่ย
ขาแล้วประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ
ขาละชั่วโมงกว่า
ใช่
เราวิ่งออกนู่นเลยเหรอบางเลน
ฮะ
ไปเอาบางเลน
ไป เอานครปฐมครับ
เอานครปฐมเองอ๋อนึกว่าไปเอาบางเลน
ใช่ครับ เอานครปฐมครับ
อ๋อถ้าเข้านครปฐมก็ไม่นานเนาะ
ไปกลับก็ประมาณ3 ชั่วโมงกว่าๆครับ
โอ้
ใช่บางทีก็วิ่งข้างในดอนตูม
วั นหนึ่งประมาณ5 เที่ยว
อุ้ยไม่ถึงครับสามเที่ยวสี่เที่ยว
ไม่ถึง อะไร นี่ครับ ทีมงาน สู้ครับสู้ พอดีผมผ่านมาผมก็เลยไม่ได้มีเครื่องดื่มอะไรมาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เดก้าครับ <laughs> แต่บอกเลยครับว่า ทีมงานคนขับรถ10 ล้อ โซนนครปฐมนี่หน้าตาดีทุกคนจริง นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่หน้าตาดีนะครับ มา FXZ 360ครับคันนี้กันชนหน้าสวยมาก รถยังใหม่อยู่ครับ ใหม่ๆเลยคันนี้ หรือว่าทำสีมาใหม่ก็ไม่รู้แต่ว่ารถใหม่เลยแหละนะครับ รถใหม่เลยน่าจะต่อใหม่นะครับ โอ้ออกมา สดๆเอี่ยมๆเลย ใช่ไหมตัวแม่ใหม่ใช่ไหม โอ้สุดยอดเลยครับ นี่ ถ้าได้มาขับแล้วได้ขึ้นรถใหม่อย่างนี้มันแจ๋วอะนะ คนขับแมคโครก็อาวุโสคนขับรถเกรดก็อาวุโส สุดยอดจริงๆนี่อ่านงานขาดหมดครับ เมื่อกี้นะคนขับแมคโครก็ลงมาอ่านงานให้นะครับผม ถอยถอย ถอยเลยลูกแพะ ยาวเลยยาวเลย นี่ครับประสบการณ์ล้วนๆครับ อายุไม่เกี่ยวครับผม ขวาลูกพี่ขวาขวา ก่อนที่จะถ่ายผมก็ขออนุญาตฝั่ง เฮียเจ้าของรถแล้วนะครับ โอ้โหหล่อมากเลย สุดจัดครับ ใหม่ๆเลยครับคันนี้ยังไม่ได้ แต่งอะไรมากมายนะครับ ท่อก็ยังเดิมๆอยู่ นี่ <laughs> นี่ครับ โอ้สวยสวยสวยโอ้ ลงเลยลูกเพี้ย โอ้ ออกมาได้กี่เดือนแล้วครับเนี่ยคันนี้
ยังไม่ถึงเดือน
ยังไม่ถึงเดือนเลยโอ้โหสดๆเลย เพื่องานนี้โดยเฉพาะ <laughs> สุดยอดครับ ราคารถประมาณ รวมต่อนะครับเฉพาะ ตัวแม่นะครับก็อยู่ราวๆประมาณ4 ล้าน นะครับ ประมาณ4 ล้าน วิ่งงานเนี่ย ถ้างานเยอะๆนะครับถ้างานแบบได้ทำเรื่อยๆนี่ บอกเลยว่า4 ล้านเนี่ยปีเดียวจบนะครับสำหรับงานดินโซนกรุงเทพโซนปริมณฑลเนี่ย จบแน่นอนนะครับผม ค่างวดนี่ ช่วยได้เยอะนะครับ ตีไปเลยครับวันละ 30,000นะ ตีไปเลยวันละ 30,000เท่าที่ผมเคยไป ถามน้องๆพี่ๆนะครับทีมงานรถดินมานะครับ นี่ดูหุ่นแต่ละคนมีแต่หุ่นดีๆทั้งนั้น นะครับคนขับรถ ดำโซนภาคกลาง อันนี้ก็จะเป็นรถเท่าแก่นะครับ นี่ก็ คันสุดท้ายแล้วครับยังไม่มีรถคันไหนมา นี่ปลดลูก ปึ๊บ ก็ดูไว้นะครับใครที่ขับรถพ่วง เพิ่งขับหรือว่าขับยังไม่เก่งแล้วก็นี่อาศัยมาถ่ายรีวิวทีมงานเพื่อดูทักษะนะครับ ในการถอย ในการถอยการถอดนะครับ เมื่อก่อนผมก็ไม่เป็นนะครับผมก็มาอาศัยเรียนรักพักจำอย่างนี้แหละผมก็แอบไปดูเขามั่งว่าเอ้ยเขาถอดยังไงวะ เขาเสียบลูกยังไงวะ เขาทำยังไงเขาถึงถอยตรงอะไรประมาณนี้นะครับ คือ ทุกอย่างนะครับก็ต้องมีการเรียนรู้นะครับ นี่ ใครที่สนใจอยากจะว่าจ้างงานนะครับ ก็นี่แหละ อีกทีมงานหนึ่งนะครับ ที่สามารถติดต่อไปหาได้ก็คือตึงโชคอัพนะครับเข้าไปเลย นะครับงานถมดินทีมงานตึงโชคอัพ นะครับพิมพ์เข้าไป search เข้าไปท่านก็จะเจอเองนะครับ ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งทีมงาน นะครับ อาจจะไม่มีช็อตเด็ดให้เห็นนะครับเพราะว่า ดินแน่นมากเลย ลงเลยลูกเพ่ โอ้โหออกมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะครับคันนี้ยังไม่ถึงเดือนเลย <laughs> เมื่อกี้ก็ไม่ได้เอาเบอร์โทรศัพท์ของ พี่แกไว้แกไปก่อนแล้วเดี๋ยว ค่อยไปถาม น้าคนที่ขับ รถเกรดนะครับ เรียบร้อยครับ เสียบเข้าเรียบร้อยนี่มันต้องมีดัมแมนให้อย่างนี้นะ มันก็เบาคนขับรถ10 ล้อนะครับผม ถ้ามีดัมแมนนี่ก็ สบายนะครับมีคนบอกทางผมชอบอย่างเดียวตอนนี้ผมชอบ กระบองไฟนี่แหละโอ้โหหาซื้อได้ทั่วไปในท้องตลาดจริงๆเลย มาเดี๋ยวเราไปเอา เบอร์โทรศัพท์ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ทีมงานมีไหม เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ
ไม่มีครับต้องถามทางแม่ครูเลยครับ
ไม่มีเหรอ หรือไม่ก็น้องคนที่ นับเที่ยวนะ ต้องถามน้องดูนะครับเผื่อใครที่สนใจอยากจะ เข้ามาดูคลิปแล้วอยากจะถมที่ถมทางก็ว่าจ้างทีมงานนะครับผมก็โทรเข้าไปติดต่อโดยตรงเพราะว่าถ้าโทรผ่านผมนี่ก็ ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเบอร์โทรเฮียแกเบอร์อะไรตอนนี้แกไปแล้วนะครับ อ่ะ นะครับต้อง ฝากพี่ๆน้อง FC ไว้นะครับใครที่ เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานตึ๋งโช๊คอัพด้วยนะครับผม นี่ เป็นผานสไลด์ครับใบมีด สไลด์ซ้ายขวาได้นะครับผม โอ้โอ้โอ้ โอ้ย นาแกเล่นบทโหดเลย เอียงตัวใส่เต็มที่เลยลูกพี่ <laughs> โอ้โหแน่นอนเลย นี่ครับพื้นที่ในกรุงเทพตอนนี้ บอกไว้ก่อนเลยนะครับถ้าใครไม่ถม ใครไม่ ปรับปรุงพื้นที่เนี่ยโดนภาษีเยอะมากนะครับ คนที่เขาเป็นเจ้าของที่นะครับคนที่เขามีตังค์หน่อยเขาก็เริ่ม ปรับพื้นที่เพื่อ ทำให้มันเกิดประโยชน์นะครับผม เพื่อที่จะไม่ต้อง เสียภาษีเยอะนะครับ หลายคนก็ปรับพื้นที่เพื่อจะขาย นะครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลากกันยาวๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวก่อนจากนะครับเดี๋ยวไปขอเบอร์โทรทีมงานก่อน เพื่อที่ จะมีใครติดต่อมา ต้องมาหาเสมียนละ ทีมงานดัมแมนเรา มีเบอร์โทรทีมงานไหมเบอร์โทรติดต่อเผื่อมี
ต่อได้
ลูกค้าเข้ามาใน ช่องแล้วเข้ามาดูเผื่อเขาอยากจะถมที่ถมทางเงี้ย
อ๋อได้ครับไอ้
เบอร์โทรอะไรเอ่ย
โน้ต ต่อเท่าแก่ได้
ติดต่อเฮียอะไรนะชื่อแก
บิ๊กครับบิ๊กครับ
เฮียบิ๊กโอเค นะครับใครที่อยากจะติดต่องานนะครับติดต่อมาได้ที่เฮียบิ๊ก ที่เบอร์โทร
นี่ครับ 087
087
936
936
1070ครับ
1070นะครับ 087 936 1070นะครับพี่น้องทีมงานตึงโชคอัพแต่ถ้าเข้าไปไม่ถูก หาเบอร์โทรไม่เจอก็เข้าไปเลยทีมงานตึงโชคอัพมันจะเด้งขึ้นเอง เนี่ยครับเพราะว่าทุกทีมงานทุกวันนี้ก็เข้าในระบบ map Google หมดแล้วนะครับ นี่ฮะก็มีโอกาสได้มารีวิวมาถ่ายให้พี่ๆน้องๆ FC ได้ชมกันนะครับ เผอิญใกล้บ้านด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดผม ว่างเดี๋ยวผมแวบมาอีกทีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็ ขอตัวก่อนนะครับผม
สองคนได้ไหม
ฮะ ขออะไรสองคน
ถ่ายสักสองคนได้ไหม
สายสักสองคน
ถ่ายเลยถ่ายเลยไปไป ไปพี่นงนะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านเลยครับก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย